เรามีแนวโน้มที่จะลืมไปว่าเราทุกคนเคยต่อสู้กับห้วงเวลาที่ยากลำบาก ซึ่งเรารู้สึกเหมือนกับว่าเหตุการณ์รอบตัวมีอิทธิพลเหนือกว่าตัวเรา บางทีเราก็เพียงแต่รู้สึกห่อเหี่ยว ไม่อยากจะทำอะไร เช่น ถูกออกจากงาน แม้ว่าจะยังมีบ้านและคนรักอยู่ แต่ก็ยังสามารถทำรู้สึกเหมือนกับว่าสูญเสียทุกอย่างอย่างใหญ่หลวง ความท้าทายต่างๆของชีวิตเราจะดูใหญ่โต ทำให้เราลืมนึกไปว่ายังมีคนที่ลำบากมากกว่าเราซะอีก และนี่คือหนังสือหัวใจแห่งความสำเร็จจากเพื่อน TONY ROBBINS จำไว้ว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในโลกใบนี้ คุณภาพชีวิตส่วนหนึ่ง ความสำเร็จอันแท้จริงส่วนหนึ่ง มาจากการที่เราเรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่า แล้วก็พิจารณาถึงการตะเกียกตะกายต่อสู้ ในเชิงอารมณ์ของผู้คนที่อยู่รอบตัวเรา ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกสำนึกรู้คุณอย่างยิ่ง ต่อความหมายของการมีชีวิตอยู่ของเรา แม้แต่กับการต่อสู้ดิ้นรนของเราเอง หนทางเดียวที่จะได้รับประสบการณ์ของความร่ำรวยในชีวิต คือมีชีวิตอยู่ด้วยทัศนคติแห่งการสำนึกคุณในสิ่งที่เราได้รับ แล้วก็ให้ผู้อื่นด้วยไปควบคู่กัน หนทางที่ทำให้คุณแน่ใจถึงความสุขได้ดีก็คือ การที่คุณเนี่ยได้ช่วยเหลือให้ผู้อื่นได้รับความสุขอย่างแท้จริง นั่นแหละคือของขวัญของการมีชีวิตอยู่ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณจมอยู่กับความคิดที่ว่าตัวเองขาดแคลน ไม่มีอะไร ไม่ดีพอ แทนที่จะมีความรู้สึกสำนึกรู้คุณ เวลาที่คุณเจอสถานการณ์ที่ยากลำบาก มันมักจะนำไปสู่ความคับข้องใจ สิ้นหวัง ท้ายที่สุดก็แก้ไขมันไม่ได้ เพราะคนส่วนใหญ่ก็มักจมอยู่ในความคิดมากกว่าอยู่กับปัจจุบันจริงไหมครับ จงเชื่อว่าชีวิตนี้ยังมีความหวัง จากสภาพแวดล้อม จากการกระทำเล็กๆของใครบางคน ที่เราเนี่ยอาจจะไปบังเอิญพบเจอ หรือว่าได้เรียนรู้บางอย่าง คนส่วนมากชอบคิดว่าชีวิตที่พวกเขาขาดแคลนมีแต่ความเลวร้าย มองว่าทุกวันเนี่ยเป็นวันแห่งความเลวร้าย แต่จริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์ต่างๆ มันคือของขวัญที่พระเจ้าประทานให้กับเรา เพื่อนำทางเรา ชี้ทางให้เราไปสู่ความหวัง ด้วยชีวิตที่ว่าให้เรารู้จักอุทิศตัวให้กับผู้อื่นบ้าง ด้วยการกระทำเล็กๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเริ่มต้นค้นหาตัวเองว่ามีการกระทำเล็กๆอะไรบ้าง ที่คุณจะช่วยคนอื่นเขาดีขึ้น มันคือการมอบคืนของขวัญที่เราได้รับมาจากพระเจ้า ก็คือสถานการณ์ที่เป็นลบ เช่น คุณอาจจะเคยเป็นหนี้มาก่อน แล้วคุณปลดหนี้ได้ คุณก็อาจจะทำพอดแคสต์ หรือคุณอาจจะทำคลิปวิดีโอเล็กๆ หรือเป็นไลฟ์สดก็ได้ในการแบ่งปันเพื่อนๆ ในช่องของคุณว่า โอเค ฉันสามารถผ่านหนี้สินมาได้อย่างไร ฉันเนี่ยออกจากจุดนี้ได้อย่างไร เป็นต้น การกระทำเล็กๆเนี่ย แต่มีความหมายที่ยิ่งใหญ่ มันทำให้คุณค่าของชีวิตคุณเนี่ยมันมากขึ้น และสุดท้ายคุณจะรู้ว่าทุกอย่างแม้ในวันที่มืดมน ยังมีแสงสว่างอยู่ เพียงแต่ว่าเราสามารถมองเห็นแสงสว่างในความมืดนั้นได้หรือเปล่า คนจำนวนมากเหลือเกิน ที่เขาลืมความฝันของตัวเอง เพราะฉะนั้นทำไมคนพวกนี้ลืมความฝันของตัวเอง เพราะว่าพวกเขาทิ้งความปรารถนาไปแล้ว ลืมไปว่าตัวเองมีพลังที่จะวาดชีวิตอนาคตตัวเองได้ ทำให้สูญเสียความเชื่อมั่นและความหวัง เป้าหมายชั่วชีวิตของคุณก็ควรจะเป็นการมีวิถีชีวิตที่คุณต้องการ คุณจงฝึกที่จะปลุกพลังให้ตัวเองตื่นขึ้น แล้วนำความฝันตัวเองกลับมาอีกครั้ง เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เครื่องมือง่ายๆบางอย่างกับคุณเนี่ยจะทำให้คุณสามารถสร้างสิ่งที่ต้องการเกิดขึ้นได้ แน่นอน การคิดบวกจะเป็นสิ่งที่คุณเริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะแน่นอนว่าคุณจะต้องมีใจจดจ่ออยู่กับสถานการณ์ที่เป็นบวก เพราะฉะนั้นฝึกตั้งแต่วันนี้ให้เราเนี่ยคิดบวกให้มากขึ้น เพื่อให้โชคเข้าข้างเรา เราจะต้องกำหนดกลวิธีหรือกลยุทธ์ แผนและเป็นขั้นเป็นตอน ควบคู่กับการคิดบวกด้วย คือบางคนเนี่ยคิดอย่างเดียวก็ดีแล้ว แต่สิ่งที่จะให้คุณทำก็คือคิดบวกแล้วก็ลงมือทำ คือคิดบวกและวางแผนที่จะทำอะไรบางอย่าง สิ่งเดียวที่จะทำให้คุณได้ผลตอนนี้คือ จงเริ่มเชื่อก่อนว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นไปได้ อดีตมันไม่สำคัญหรอก อดีตไม่เท่ากับปัจจุบันและอนาคต อะไรก็ตามที่ใช้ไม่ได้ในอดีต มันไม่เกี่ยวข้องกับปัจจุบันนี้ทั้งนั้นล่ะ สิ่งที่คุณทำตอนนี้คือการคิดบวกให้ได้ก่อน แล้วก็เริ่มลงมือทำวางแผน มันจะเป็นสิ่งที่กำหนดชะตาชีวิตของคุณ คุณจะต้องให้ศรัทธากับตัวเอง คุณจะต้องเป็นเพื่อนกับตัวเอง ที่จะพร้อมลุกขึ้นมาทำบางอย่างที่เป็นทางออก คำถามคือ คุณพร้อมจะออกเดินทางหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยนะครับ คนส่วนมากเวลาเจอสถานการณ์เป็นลบ พวกเขาจะรู้สึกยังไงครับ เจ็บปวด เมื่อเราเจ็บปวดเราต้องการหนีหรือว่าสู้ต่อครับ คนส่วนมากต้องการหนีจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครเนี่ยอยากจะกลับไปล้มเหลวอีกหรอก ไม่มีใครอยากจะผิดหวังอีกจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เรามีประสบการณ์ของความผิดหวังเนี่ยซ้ำซากบ่อยเข้า บ่อยเข้า เราจะหยุดพยายามโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาถึงจุดที่ทำให้เราเชื่อว่ามันคงไม่มีอะไรได้ผลหรอกสำหรับเรา ถ้าเกิดว่าคุณพบตัวเองที่อยู่ในจุดซึ่งคุณไม่คิดว่าอยากจะพยายามต่อไปแล้ว และถ้าเกิดว่าคุณฟังพอดแคสต์นี้แล้วคุณรู้สึกว่า เฮ้ย นี่ฉันอยู่จุดนี้แล้วเหรอ ให้คุณตั้งสติใหม่ครับ แล้วก็นำตัวเองไปอยู่ในจุดที่เรียกว่า จุดที่คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะคนส่วนมากเนี่ยมักจะไปอยู่ผิดจุดครับ จุดที่เรียกว่ามีความสิ้นหวังจากการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณเป็นคนแบบนี้คุณไปโฟกัสผิดที่ คุณก็กำลังสอนจิตใต้สำนึกว่าคุณเป็นคนสิ้นหวัง ข่าวดีก็คือการคิดแบบนี้มันคิดผิด คุณสามารถที่จะทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้ แม้ว่าตอนนี้สถานการณ์จะเป็นลบ คุณสามารถเปลี่ยนอะไรก็ได้ในชีวิตนี้ โดยการเปลี่ยนลักษณะของการรับรู้และก็การลงมือทำซะก่อน ขั้นตอนแรกในการเปลี่ยนชีวิตก็คือ ให้เป็นไปตามความต้องการ หรือกำจัดความเชื่อเชิงลบว่า คุณไม่สามารถทำอะไรได้หรือเปล่า หรือคุณสิ้นหวังอะไรมาก่อน ให้คุณเขียนใส่สมุดก็ได้นะครับว่า ตอนนี้คุณมีความเชื่ออะไรที่จำกัดคุณ สาเหตุที่คนส่วนใหญ่พูดว่าไม่สามารถทำอะไรบางอย่างได้ก็คือ เขาได้พยายามทำสิ่งต่างๆมาแล้วในอดีตและมันไม่ได้ผล แต่แน่นอนคนส่วนมากก็จะจำว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้ จำไว้ว่าอดีตของคุณไม่เท่ากับปัจจุบันและอนาคต เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยล้มเหลวและผิดพลาด แต่มันไม่จำเป็นว่าตอนนี้คุณจะสำเร็จไม่ได้ จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเขียนใส่สมุดของคุณครับว่าความเชื่อที่จำกัดของคุณมันมีอะไรบ้างครับ จากนั้นก็ถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะต้องตัดสินใจ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องสัญญากับตัวเองว่า ฉันจะไม่จมอยู่ในความรู้สึกแบบนี้อีกต่อไป ฉันจะไม่ยอมละที่จะรู้สึกพ่ายแพ้หดหู่อีกต่อไป ไม่ยอมเด็ดขาด แต่แน่นอนครับ การมีคอมมิตเมนต์กับตัวเอง จะทำให้คุณเป็นคนที่ไม่มีวันล้มเหลวครับ เพราะว่าคุณจะรักษาสัญญากับตัวเอง ถ้าไม่ได้ต้องได้ ต้องได้ให้ได้ แบบนี้เป็นต้น คุณก็รู้ว่าทุกคนเนี่ยล้วนมีปัญหา ความผิดหวัง ความคับข้องใจจริงไหมครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการสร้างชีวิตของเรา มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะสู้กับมันอย่างไร เราจะรับมือกับมันอย่างไรต่างหาก ถ้าคุณมีความเพียรพยายามมากพอ คุณจะไม่ยอมท้อถอย และเมื่อคุณรักษาสัญญากับตัวเอง คุณก็จะไม่ท้อถอย ทุกครั้งที่คุณทำผิดพลาดหรือว่าล้มเหลว คุณก็แค่เรียนรู้ข้อผิดพลาด เราก็จะประสบความสำเร็จไปอีกขั้นแล้ว เพราะว่าคนส่วนมากไม่ได้เรียนรู้ ความสำเร็จเนี่ยเป็นผลมาจากการที่คุณพิจารณาบางอย่างต่อสถานการณ์นั้น แล้วให้ข้อสรุปที่ดีนะครับ นอกจากเรื่องของการรักษาสัญญากับตัวเองแล้ว คุณจะต้องมีพลังแห่งการตัดสินใจด้วย ซึ่งมันเป็นสุดยอดของพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง ความจริงอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าเราไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างในชีวิตได้ แต่อย่าลืมนะครับว่าเราสามารถควบคุมการตัดสินใจของเราได้ ที่จะทำหรือไม่ทำ เชื่อหรือไม่เชื่อ เกี่ยวกับทุกเหตุการณ์ที่คุณเจอ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้เลยว่าในทุกขณะที่คุณมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าคุณจะยอมรับกับตัวเองหรือไม่ก็ตาม การตัดสินใจเป็นเพียงสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยเกิดบางอย่างขึ้น หรือการลงมือทำบางอย่างขึ้น เพราะฉะนั้นหลายคนลืมไปเลยว่าเรามีพลังนี้เพื่อที่จะเลือก คนส่วนมากมักจะโทษสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้รับในปัจจุบันที่เรียกว่าผลลัพธ์ มันมาจากการตัดสินใจของเราเองต่างหาก การตัดสินใจจะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเรา ผลลัพธ์ชีวิตของคุณในณปัจจุบันนี้ เป็นผลมาจากการที่คุณได้ตัดสินใจว่า คุณจะใช้เวลากับใคร คุณจะเรียนรู้อะไร คุณจะคิดอย่างไร คุณจะล้มเลิกอย่างไร หรือคุณจะทำอย่างไรต่อไป เป็นต้น จงตัดสินใจตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ที่จะมองปัญหาและอุปสรรคใหญ่ เป็นสิ่งที่กีดขวางเส้นทาง เป็นเพียงแค่รั้วกระโดดข้ามไปสู่เป้าหมายเท่านั้น จงตัดสินใจว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ในชีวิต แล้ววางแผนและลงมือปฏิบัติ แล้วก็ทบทวนดูว่ามันได้ผลหรือเปล่า หรือยังไม่ได้ผล ถ้าไม่ได้ผลก็แค่เปลี่ยนแผนแค่นั้นเอง เปลี่ยนวิธีการไปเรื่อยๆ ยืดอยู่ในวิธีการ แต่จะต้องไม่เปลี่ยนเป้าหมายนะครับ และหนทางเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ก็คือ การตัดสินใจอย่างจริงจัง ว่าคุณจะตัดความเป็นไปได้อื่นๆทิ้งไปหมด ในสิ่งที่มันไม่ได้ support คุณ ให้เหลืออยู่แต่สิ่งที่คุณตัดสินใจจะสร้างขึ้นเท่านั้น นั่นหมายความว่าอะไรไม่ใช่ให้ตัดออก อะไรใช่ก็แค่เก็บไว้ครับ ยกตัวอย่าง ฉันหวังว่าฉันจะเลิกดื่มได้ ก็ตัดออกไปเลยครับ ไม่ต้องไปดื่มเหล้าเมายา อันนี้เป็นต้น อะไรที่มันไม่ได้ support คุณน่ะตัดออกนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการตัดสินใจ คนที่เขาเอาชนะอุปสรรคที่ขวางหน้าและเปลี่ยนชีวิตได้ เขามีการตัดสินใจอยู่สามเรื่องครับ คือข้อหนึ่งเขาจะมุ่งความสนใจไปที่ใดในวันนี้ ข้อสองแล้วสิ่งต่างๆที่เราจะมุ่งความสนใจเนี่ย มันมีความหมายอย่างไรต่อชีวิต ข้อสามเราจะทำอะไรได้บ้างกับเรื่องนั้น เป็นต้นครับ เมื่อเราตัดสินใจแล้วสิ่งที่ต้องทำก็คือ พุ่งความสนใจไปสิ่งที่คุณต้องการทำแล้วมองว่ามันเป็นความท้าทายมากกว่าความยากลำบาก จงตัดสินใจแบบทำทันที แล้วคุณจะรู้ว่าเคล็ดลับความสำเร็จมันไม่ได้ยากเลย เพียงแต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ทำทันที จงตัดสินใจทำอะไรสองอย่าง ที่คุณรู้ว่าถ้าเกิดว่าคุณทุ่มเทมากๆ มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณคำถามคือมันคืออะไรครับ คุณรู้ไหมครับว่าสิ่งที่คอยรบกวนเราจากการตัดสินใจทั้งหมดก็คือความเชื่อ เมื่อคุณเชื่อสิ่งใด คุณจะส่งคำสั่งที่ไม่มีข้อสงสัยไปยังสมอง แบบทั้งที่คุณรู้ตัวและไม่รู้ตัว เคยมีใครถามคุณเช่นนี้บ้างไหมครับ ช่วยไปเอาเกลือให้หน่อยสิ ระหว่างที่เราเดินเข้าไปในห้องครัว คุณจะคิดตลอดเวลาว่า เอ๊ะ ฉันไม่รู้ว่าเกลือมันอยู่ไหนนี่หว่า คุณจะหาในชั้นทุกชั้น แล้วในที่สุดคุณก็พูดว่า หาเกลือไม่เจออะทำยังไงดี ก็แน่นอนครับ เมื่อคนที่ขอให้คุณไปเอาเกลือ ให้เดินเข้ามาในห้องครัว เขาหยุดยืนข้างๆแล้วชี้ไปที่เกลือซึ่งอยู่ตรงหน้าคุณ แล้วนี่อะไรอ่ะ นี่มันเกลือนี่นา มันอยู่ตรงนี้ตลอดไม่ใช่เหรอ ใช่ครับ แล้วทำไมคุณจึงมองไม่เห็น เพราะว่าคุณไม่เชื่อว่าเกลืออยู่ตรงนั้นยังไงล่ะครับ คุณมีความคิดว่าความเชื่อของคุณเนี่ยสามารถมีผลกระทบต่อชีวิตของคุณและก็คนอื่นได้ไหมครับ เชื่อเลยครับว่าความเชื่อเนี่ยมันมีพลังมากมายมหาศาล ดังนั้นคุณจะต้องระมัดระวังว่าคุณจะเชื่ออะไรดีนับจากนี้ เช่น ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าชีวิตนี้มันมีทางตัน คุณอาจจะเชื่อใหม่ว่า ไม่ได้นะ มันมีหนทางที่จะทำให้สิ่งต่างๆเนี่ย มันเปลี่ยนได้ถ้าฉันทุ่มเทมากพอ หรือบางครั้งมันไม่มีหรอกความล้มเหลวในชีวิต ถ้าฉันเรียนรู้มากพอ เป็นต้น ความเชื่อจะส่งผลต่อความรู้สึก ความรู้สึกจะส่งผลต่อการกระทำ และความเชื่อนี้ถ้าเราเชื่อมาก มันก็จะเรียกว่าศรัทธา ศรัทธาคือการเชื่อในสิ่งที่คุณเนี่ยยังไม่เห็นมัน เช่นครับ คุณอยากจะร่ำรวยใช่ไหม คุณยังไม่เห็นในเรื่องของเงินเลย แต่คุณจะเชื่อว่าคุณสามารถร่ำรวยได้แน่นอน และรางวัลแห่งศรัทธาก็คือ คุณจะได้เห็นในสิ่งที่คุณเชื่ออยู่เสมอ ความเชื่อจะทำให้คุณเกิดความมั่นใจในชีวิต เพราะฉะนั้นโจทย์ของคุณในวันนี้ก็คือ คุณจะเขียนใส่สมุดของคุณ ยกตัวอย่างเช่น คุณอยากจะร่ำรวยมีอิสรภาพทางการเงินใช่ไหมครับ คุณเชื่อว่าอะไร เช่น ฉันเชื่อว่าฉันเป็นคนเก่ง ฉันเชื่อว่าฉันเป็นที่รัก ฉันเชื่อว่าเพื่อนๆรักฉัน ฉันเชื่อว่าลูกค้าเนี่ยสนใจธุรกิจของฉัน เป็นต้น คุณจะเขียนสิ่งนี้นะครับว่าเป้าหมายคุณคืออะไร แล้วคุณก็เขียนความเชื่อเข้าไปประมาณ สี่ถึงห้า ข้อครับ ที่สนับสนุนว่าความเชื่อนี้มันจะเป็นจริง เช่น คุณอยากจะมีวิถีชีวิตที่มีอิสรภาพทางการเงิน โอเค คุณอยากจะมีหนึ่งล้านบาทแรก คุณก็เชื่อก่อนว่าคุณสามารถมีทักษะที่เก่งมาก ฉันเป็นคนที่เก่งการขาย หรือฉันเนี่ยเป็นที่รักของผู้คน เขียนมาเลยนะครับ เชื่อไหมครับว่ามีคนมากมายเหลือเกินที่เขาอยากเปลี่ยนความรู้สึกที่เป็นอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไง วิธีการที่เร็วที่สุดที่จะเปลี่ยนลักษณะความรู้สึกของคุณ ไม่ว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตาม คือเปลี่ยนสิ่งที่คุณกำลังให้ความสนใจ สิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณโฟกัส สิ่งนั้นจะขยายใหญ่ ลองคิดดูสิครับว่า หนึ่งถึงสาม เดือนที่ผ่านมาคุณสนใจเรื่องอะไร ข่าวเลวร้าย หรือว่าเป็นเรื่องที่สนับสนุนคุณ เช่นอาหารสมอง หนังสือ พอดแคสต์ คอร์สออนไลน์ เป็นต้น ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณมุ่งความสนใจ คุณจะพุ่งเข้าหามันเสมอ เพราะฉะนั้นจงเล็งไปยังจุดที่คุณต้องการไป จงพูดในสิ่งที่คุณต้องการ และโฟกัสอยู่แค่นั้น คุณจะต้องเปลี่ยนทิศทางไปสิ่งที่คุณสนใจจริงๆ ไม่ใช่ไปในทิศทางที่คุณไม่ได้สนใจ เช่น ฉันไม่อยากเป็นหนี้ อันนี้คุณกำลังสนใจการเป็นหนี้ครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องพุ่งเข้าชนในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ จงคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นให้มากที่สุด ให้มีสมาธิกับเรื่องนั้นมากที่สุด และต่อมาครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีเพื่อนที่ประสบความสำเร็จ หรืออาจจะไปอยู่ในสัมมนาหรือคอร์สออนไลน์อะไรก็ได้ครับ ที่มีคนประสบความสำเร็จ จงใช้คำถามที่ดีกับพวกเขา และคุณจะได้รับคำตอบที่ยิ่งใหญ่ คือบางครั้งเนี่ย สิ่งที่เราเรียนรู้ไม่ได้ในห้องเรียน ก็คือประสบการณ์จากใครบางคน อาจจะใช้การถามคำถาม หรือแม้แต่การใช้คำถามเนี่ย ก็จะทำให้คุณแก้ปัญหาชีวิตได้ ยกตัวอย่างเช่น สิ่งที่ดีมากๆเกี่ยวกับการแก้ปัญหานี้คืออะไร หรือเราอาจจะถามตัวเองว่า เอ๊ะ เรากำลังทำโปรเจกต์นี้ มีอะไรบ้างที่ยังไม่สมบูรณ์ แล้วฉันทำอะไรเพิ่มได้บ้าง หรือมีสิ่งใดที่ฉันพร้อมจะทำเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ตามที่ฉันต้องการบ้าง ถ้าคุณถามคำถามอย่างถูกต้อง คุณจะได้รับคำตอบที่ถูกต้องครับ ขั้นตอนต่อมาคุณจะต้องควบคุมสภาวะจิตของคุณให้ได้ โดยการมีอารมณ์ที่ยอดเยี่ยม อารมณ์ที่ยอดเยี่ยมเกิดจากไหนได้บ้าง อาจจะเป็นสิ่งที่คุณได้รับฟัง ได้มองเห็น และอาจจะหมายถึงภาษากายของคุณด้วยนะครับ อารมณ์เนี่ยถูกสร้างขึ้นจากการเคลื่อนที่ ลักษณะการเคลื่อนไหวของเรา การเคลื่อนที่ของเรา จะเปลี่ยนเป็นลักษณะความคิด เพราะฉะนั้นอย่าอยู่นิ่งเฉยครับ จะต้องมีการ movement อยู่ตลอดเวลา เช่นคุณทำอะไรบางอย่าง การวิ่ง ตบมือ ทำไมเวลาที่เราไปสัมมนาเขาให้ตบมือ เพราะว่ามันจะได้มี movement ในด้านอารมณ์ยังไงล่ะครับ ขั้นตอนต่อมา หัดพูดคำที่เป็นบวกกับตัวเองบ้าง เช่น โอเค สุดยอด ฉันทำได้ เป็นต้น และสิ่งสำคัญพื้นฐานมากๆเลยนะครับ ที่จะทำให้ทุกคนสำเร็จ คือยิ่งคุณเตรียมตัวมากเท่าไหร่ ก็ดูเหมือนว่าคุณจะยิ่งโชคดีมากขึ้นเท่านั้น และคุณจะต้องมีเป้าหมาย ซึ่งมันจะคอยกำหนดทิศทางความสนใจให้กับชีวิตของคุณได้ และสุดท้ายเราก็แค่ทำตามแผนนั้นที่คุณออกแบบมาแค่นั้นเองครับ แต่คนส่วนมากเนี่ยออกแบบแผนแล้วยังไงต่อครับ ไม่ได้ทำตามนั้นแค่นั้นเองครับ หลังจากวันนี้เป็นต้นไป ลองฝึกท้าทายจิตใจของคุณ ภายในระยะเวลาจำกัด เช่น ฉันจะไม่พูดคำลบ ฉันจะตั้งเป้าหมาย ฉันจะทำทันที มีอะไรได้บ้างครับที่คุณจะ challenge ตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณฝึกสิ่งนี้อย่างน้อย สิบ วัน พอคุณทำจบแล้วคุณก็ชื่นชมตัวเอง ให้รางวัลตัวเอง แล้วก็ทำต่อไปอีก สิบ วันครับ ก็จะทำให้นิสัยนั้นเนี่ยกลายเป็น pattern หรือรูปแบบบางอย่าง ที่ทำให้คุณมีความสำเร็จอยู่เสมอครับ อย่ามัวแต่นั่งจมปลักกับความคิด แต่จงใช้เครื่องมือทั้งหมดไปสร้างชีวิตของคุณนะครับ